ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่ต้นฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับไม่มีฝนตกมาบริเวณเหนือเขื่อนทำให้ระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ลดลงนะครับ โดยปริมาณน้ำวันนี้ลดลงจากเมื่อวาน เจ็ด เซนติเมตร ปริมาณน้ำอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อน เมื่อวานมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์จำนวน หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ก็ยังคงระบายน้ำลงสู่พื้นที่ลำน้ำพองจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนอุบลรัตน์ยังมีน้ำเกินความจุอยู่นะครับจำนวน สองร้อยสิบจุดห้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ลดลงจากเมื่อวาน ยี่สิบจุดสองหก ล้านลูกบาศก์เมตร นี่คือสถานการณ์น้ำปริมาณน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ